أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญ ทางนำ และความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับท่านพี่น้องกับ รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่าง นะครับเราก็ยังแสวงหากันต่อไป นะครับเมื่อเราได้ข้อสรุปแสวงหาความจริงมา ชัดเจนแล้วว่าสิ่งนี้คือความจริง ชัดเจนแล้วว่าสิ่งนี้คือความเท็จ ไม่มีอะไรมาหักล้างความจริงได้และไม่มีอะไรมาช่วยเหลือสิ่งที่เป็นความเท็จให้กลับกลายมาเป็นความจริงได้เราก็ต้องยึดความจริงเอาไว้ นะครับเอาใหม่นะครับ แสวงหา แล้วก็พิสูจน์ได้แล้วว่าสิ่งนี้คือความจริงสิ่งนี้คือความเท็จสิ่งที่เป็นความจริงไม่มีอะไรจะมาพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ความจริงเราต้องยึดความจริงเอาไว้เลยและสิ่งที่เป็นความเท็จก็ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงพิสูจน์ว่ามันคือความจริง มันก็ยังเป็นความเท็จอยู่วันยังค่ำเราก็ต้องยึดความจริงเอามา ถ้าเป็นความจริงที่เกี่ยวกับภาคปฏิบัติท่านพี่น้องก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในการปฏิบัติ หลังจากที่ปฏิบัติในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผิดเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้เห็นเป็นรูปธรรม แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นความจริงความเท็จในเรื่องหลักความเชื่อถ้าพี่น้องก็เปลี่ยนความเชื่อเท่านั้นเองก็เปลี่ยนความเชื่อเท่านั้นเองเอายกตัวอย่างเช่น ชาวคริสต์เนี่ย เขาเชื่อว่าพระเยซูหรือนบีอีซาเป็นลูกของอัลลอฮ์ วัลอายาซุบิลละห์ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอน ชาวคริสต์เนี่ยเขาเชื่อว่าท่านนบีอีซาหรือพระเยซูเนี่ย เป็นลูกชาย Son of God เป็นลูกชายของอัลลอฮ์ แน่นอนหลังจากชาวคริสต์คนหนึ่งมารับอิสลามเนี่ย เขาก็เปลี่ยนอะไรครับ ก็เปลี่ยนความเชื่อไง เปลี่ยนความเชื่อเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะไม่เห็นเปลี่ยนจากที่ตัวเองเชื่อว่านบีอีซาเป็นลูกของอัลลอฮ์เนี่ยเปลี่ยนไม่เชื่อแล้วว่าเป็นลูกของอัลลอฮ์เชื่อว่าเป็นศาสดาเป็นรอซูลเป็นนบีของอัลลอฮ์เนี่ยเปลี่ยน ท่านพี่น้องไม่เห็นเลยไอ้สิ่งที่เปลี่ยนเป็นความเชื่อเพราะมันอยู่ในหัวสมองอยู่ในเป็นนามธรรมเราไม่เห็นรูปเห็นร่างไม่เห็นตัวเห็นตน แต่สิ่งที่เป็น ภาคปฏิบัติเนี่ยมันจะเห็นกันได้เช่นท่านพี่น้อง เคยเชื่อมาว่าไม่ได้เชื่อหรอกคือผิดๆทำกันมาตามปู่ย่าตายายก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าถูกหรือผิด เวลามีคนตายก็ไปกินบุญคนตาย3วัน7วัน40วันก็เดินไปกินบุญแล้วก็มีเป็นรูปก็เป็นรูปเป็นพิธีกรรมไปนั่งไปอ่านนู่นอ่านนี่ซึ่งบิดอะห์อุตริกรรมซ้อนอุตริกรรมซ้อนอุตริกรรมไม่รู้กี่ชั้นในนั้น นะครับ หลังจากนั้นพี่น้องมาเรียนรู้ว่าสลัฟไม่มีโอ้สลัฟไม่มีเนี่ยเราเก่งกว่ายุคสลัฟไม่ได้แน่นอนขนาดสลัฟเนี่ยขนาด300ปีนะ300ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานพอที่จะทำให้สลัฟเขาคิดค้นไอ้สูตรทำพิธีกรรม3วัน7วัน40วันได้แต่สลัฟไม่มีใครทำเลยไม่มีใครนึกคิดทำได้เลยสลัฟไม่ทำสลัฟไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรขัดขวางเขาเขาทำได้แต่เขาไม่ทำเพราะเขารู้ว่ามันไม่มีในอิสลาม ท่านพี่น้องก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอะไรเวลา มีคนตายจากที่เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปบ้านคนตายก็ไม่ไปไปเยี่ยมอย่างเดียวแล้วก็กลับ ไปทำในสิ่งที่เป็นสุนนะท่านนบีแล้วก็ไม่มีการมานั่งกินบุญคนตายเวลากลางคืนส่วนใหญ่จะทำกลางคืนกันก็ไม่มีปฏิบัติก็คืออยู่นิ่งๆกลางคืนก็ไม่ไปไหนละเห็นเป็นรูปเป็นร่างสังเกตเห็นได้ว่าคนนี้ไม่ไปกินบุญคนตายฮะจะไปสังเกตเห็นเป็นนามธรรมได้เลยอาจารย์อามีนไม่ไปแล้วเนี่ยหลังจากเมื่อก่อนเคยไปไม่ไปแล้วตอนนี้สังเกตเห็นได้แต่ถ้าอาจารย์อามีนเชื่ออะไรเนี่ยอันนี้ไม่มองไม่เห็นมองทะลุสมองไม่ได้เพราะว่าความเชื่อมันเป็นนามธรรมจนกว่าจะได้ถามเจ้าตัวว่าคุณเชื่ออะไรคุณเชื่ออย่างไรเกี่ยวกับอัลลอฮ์นั่นแหละเจ้าตัวบอกมาถึงจะรู้แต่ถ้าเจ้าตัวโกหกอีก เราก็พิสูจน์ความจริงไม่ได้อีกถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นการปฏิบัติเดินไปมัสยิดเดินไปบ้านคนตายเป็นการกระทำ action ออกท่าทางอะไรเนี่ยอันนี้เราสามารถ สังเกตพิสูจน์กันได้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องเรา ต้องยึดมั่นในแนวทางสลัฟเอาไว้นะ ศึกษาว่า แนวทางสลัฟนั้นเขามีความเชื่ออย่างไรเขามีหลักปฏิบัติอย่างไรซึ่งเราจะต้องยืนหยัดในแนวทางนี้ให้ได้ แล้วต้องช่วยกันพูดกระจายกันเราต้องยึดสลัฟนะเราต้องยึดสลัฟสลัฟก็คือ เข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษวัตถุดิบท่านพี่น้องผมย้ำเสมอว่าวัตถุดิบใครๆก็มีทุกกลุ่มแหละอ้างว่าเอาวัตถุดิบก็คือกุรอานหะดีษก็เลยเป็นวัตถุดิบ ทุกกลุ่มเนี่ยละอ้างกุรอานอ้างหะดีษ เป็นวัตถุดิบแต่ทีนี้เราจะปรุงอาหารให้ได้เกาะให้ได้แกงเขียวหวานออกมาเนี่ยมีเนื้อมีผักมีอะไรสารพัดเครื่องปรุงเนี่ยแต่ปรุงไปปรุงมาไม่ได้แกงเขียวอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้แกงเขียวหวานแกงอะไรออกมาเพราะอะไรอ่ะก็เพราะปรุงไม่ถูกสูตรนั่นแหละวัตถุดิบมีแต่ปรุงไม่ถูกสูตรมันก็ไม่ได้แกงเขียวหวานอมแกงอะไรก็ไม่รู้ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าจะปรุงให้และถ้าจะปรุงแล้วให้ได้ อิสลามของแท้ออกมาเนี่ย ถ้าจะปรุงกุรอานปรุงหะดีษเอาหลักฐานจากกุรอานเอาหลักฐานจากหะดีษมาปรุงกันเนี่ยนะถ้าจะปรุงแล้วให้ได้อิสลามของแท้เนี่ยต้องปรุงตามสลัฟ นะครับอาจารย์อามีนเชิญพบปะทักทายพี่น้อง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
อาจารย์ชริฟนิดหนึ่งว่า คือมันพี่น้องบางคนเนี่ยงงไม่เข้าใจเขาบอกว่า
อืม
ก็ทุกเขาก็ยืนท่านผู้นั้นก็ยืนยันว่าเรานั้นยึดแนวทางสลัฟท่านยูซุฟกอรดาวีก็ยืนยันท่าน ทุกคนก็ยืนยันหมด
อ๋อ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า จากที่ว่าทุกกลุ่มบอกเอากุรอานเอาหะดีษตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วทุกกลุ่มก็เอาสลัฟเหมือนกันเอาแล้วมาอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วปัญหาเกิดอีกแล้ว
เอา สลัฟ เอาสลัฟละ
ทีนี้พิสูจน์ดิพิสูจน์ไหมอาจารย์จะบอกว่าอะไรเนี่ย
ก็
อาจารย์พูดมาเนี่ย
คือกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือการที่เราจะรู้ว่าใครเอาสลัฟจริงใครเอาสลัฟปลอมเนี่ย
อืม
สุดท้ายก็คือพี่น้องก็ต้องรู้จักสลัฟอีกนะเป็นยังไง ใช่ไหมเพราะว่าทุกพวกก็บอกว่า
อืม
เราเอาสลัฟเพราะหะดีษนบีมันมีบอกให้เอาสลัฟใช่ไหม
อืม
ทีนี้ถ้าใครจะมาบอกเราไม่เอาสลัฟมันก็คงไม่ใช่
อาจารย์คือใครอ้างอะไรเราพิสูจน์ได้
ใช่เราต้องพิสูจน์ได้วันนี้ทุกกลุ่ม ยืนยันหมดจะเอาสลัฟแต่ในทางปฏิบัติแล้วมันไปคนละทิศคนละทาง
อาจารย์ขอนิดหนึ่งเวลาผมชอบยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้พี่น้องเคยไปต่างประเทศไหมเอางี้ดีกว่าหรือถ้าพี่น้องนั่งเครื่องบินอ่ะเคยนั่งเครื่องบิน
อืม
ขี่เครื่องบินนั่งเครื่องบินไหมเวลาเราจะไปซื้อตั๋ว
อืม
เขาจะต้องเอาอะไรก่อนเอาบัตรประชาชนถูกไหมถ้าพี่น้องยื่นบัตรประชาชนอ่ะผมถามนะทันทีที่พี่น้องยื่นบัตรประชาชนอ่ะคนขายตั๋วเขาไม่ดูแล้วเขาไม่ดูตรงกันหรือเปล่าเขาไม่ดูเลยใช่ไหมเขาเอาเลยใช่ไหมเชื่อเลยใช่ไหมว่านี่คือบัตรประชาชนพี่น้อง หรือในกรณีที่พี่น้องไปต่างประเทศ ถ้าพี่น้องไปยังประเทศหนึ่งเนี่ย หรือจะนั่งเครื่องบินจากประเทศไทยไปเนี่ยถ้าพี่น้องจะเข้าประตูถ้าพี่น้องต้องยื่นพาสปอร์ตก่อนใช่ไหมตกลงในเจ้าหน้าที่ตรวจพาสปอร์ตเห็นว่าพี่น้องยื่นพาสปอร์ตปุ๊บไม่ดูแล้วไม่ดูรายละเอียดแล้วไม่ดูว่าตรงหน้าตรงตากันหรือเปล่าเอาพาสปอร์ตปุ๊บผ่านเลยหรือยังไงท่านพี่น้อง ตกลงเนี่ยทันทีที่พี่น้องยื่นพาสปอร์ตไปแล้วนะให้เจ้าหน้าที่ต้องอะไรพี่น้องขนาดเป็นพาสปอร์ตเนี่ยนะต้องยื่นพาสปอร์ตเนี่ยนะต้องยื่นบัตรประชาชนเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้พาสปอร์ตได้บัตรประชาชนมาแล้วเนี่ยเขายังต้องอะไรก่อนเลย ตรวจดูมันตรงกันหรือเปล่าเนี่ยคนถือบัตรประชาชนมากับบัตรประชาชนเนี่ยตรงกันหรือเปล่าอาจารย์อามีนกับ ที่ยื่นมาเนี่ยตรงกับบัตรประชาชนเป็นของตัวเองหรือเปล่าพาสปอร์ตที่ยื่นเนี่ยเป็นพาสปอร์ตของตัวเจ้าตัวหรือเปล่ายังต้องตรวจบัตรประชาชนตรวจพาสปอร์ตเลยไม่ใช่เห็นว่าเป็นบัตรประชาชนลางๆแล้วผ่านเห็นว่าเป็นพาสปอร์ตผ่านโดยไม่ดูเลยชื่อเปล่าเจ้าตัวจริงหรือเปล่าฉันใดก็ฉันนั้นท่านพี่น้อง ถ้าเราบอกต้องตรวจบัตรประชาชนต้องตรวจพาสปอร์ตให้มันตรงให้มันถูกต้อง ใครอ้างสลัฟก็ต้องตรวจ
ใช่
ว่าถ้าดร.ยูซุฟกอรดอวีหรืออาจารย์อามีนหรือผมอ้างว่าเราจะตามสลัฟ ก็ต้องตรวจว่าตามสลัฟจริงหรือเปล่า
คือจะชริฟนิดหนึ่งเนื่องจากมันมีชีอะห์คนหนึ่งอันนี้เสริมพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ก็ต้องปู
อาจารย์ ครับ
แหมจริงๆแต่ว่ากันแรงๆอยากจะเรียกไอ้อ้วนจริงไอ้ชีอะห์เนี่ยคือ
ทำไม
เขาไปจัดบรรยายอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
เนี่ยถ้าฟังอยู่นะรู้ไว้เลยผม พูดถึงคุณนะ
อ่า ทำไมอ่ะ
โทรมาหาก็ได้คือเงี้ยเขาไปจัดเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์ชารีฟกับผมเนี่ย ฮะสลับจะเอาสลัฟุสซอเลห์
อ่า
เขาบอกไม่รู้สลัฟนี่อะไรยุคสมัยนี่มีแต่คนเลวทั้งนั้น
โอ้โหนี่ชีอาว่าใช่ไหมเอาชีอาว่าไม่ถือสา
ชีอะห์ว่า คือเสริมนิดหนึ่งเขาบอกว่า มีอยู่คนหนึ่งเคยพูดกับนบีเอะดุลูนบีจงยุติธรรมซะแบ่งทรัพย์สงครามไม่แฟร์เงี้ย
อืม อืม
เนี่ยสลัฟ
ทำไม
คือ
เจาะแจ๊ะกันเนี่ยเอาไป
เอาคอวาริดมาเป็นสลัฟดูมันเนี่ย
คือท่านพี่น้องไปเอากลุ่มที่หลงผิดในยุคสลัฟมาเป็นหลักฐาน
นั่นเลย
เนี่ยเวลาแยกไม่เป็นน่ะ ยุคสลัฟผมบอกแล้วโดยรวมเนี่ยท่านนบีรับรองยุคสลัฟโดยรวมเนี่ย เป็นยุคที่ดีที่สุดเป็นยุคที่มีความถูกต้องอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องที่ท่านนบีรับรองโดยรวมแต่ชีอะห์เนี่ยคนนี้ที่ไม่เป็นตรรกะไม่เป็นเหตุผลไปเอากลุ่มที่หลงผิดกลุ่มน้อย
ที่เกิดในยุคสลัฟ
กลุ่มน้อยที่เกิดในยุคสลัฟอ่ะ
เอาอย่างงี้พี่น้องอบูละฮับนะสลัฟเนี่ย
อยู่ในยุคสลัฟ
<laughs> อยู่ในยุคสลัฟไง
ก็ลุงนบีอ่ะ
ใช่แต่ไม่ได้อยู่ในแนวทางของชาวสลัฟ
ใช่เนี่ยนะเห็นไหม
ใช่ เหมือนกันคอบาริสที่ไอ้ขัวนี่เนี่ยยกมาเนี่ยอยู่ในยุคสลัฟ
เจาะ
แต่ไม่ได้อยู่บนหนทางของสลัฟ
ใช่
เนี่ย
ท่านพี่น้องผมเคยยกตรรกะไปแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยที่อัลลอฮ์ตัดสินให้เข้าสวรรค์ ตกลงนี่คะแนนเต็มร้อยเนี่ยต้องได้ร้อยเต็มใช่ไหมถึงอัลลอฮ์จะตัดสินให้เข้าสวรรค์เปล่า คะแนนเต็มร้อยเนี่ยทำให้ได้สัก50หรือ60อัลลอฮ์ก็ให้เข้าสวรรค์แล้วสมมติคะแนนเต็มร้อยสมมตินะนายกทำได้70คะแนนอีก30ตกหมายความว่ามีความชั่วอยู่มีความดีความชั่วอยู่ เหมือนข้อสอบมี100คะแนนเต็มนายกทำได้70อีก30ตกลงนี่ จะบอกว่าอัลลอฮ์ให้นายกเข้าสวรรค์ทำไมอ่ะนี่เขายังมีความชั่วอีกต้อง30ความชั่วตกลงพูดงี้ได้ไหมอ่ะ เนี่ยก็ความชั่วยังมีอยู่แล้วจะเข้าสวรรค์ได้ไงอ่ะเห็นไหมอาจารย์ คือมันคือไม่เป็นตรรกะไงอัลลอฮ์ไม่ได้ตัดสินว่าต้องดีทั้งหมด
ไม่ เขาไม่ได้ไม่เป็นตรรกะและชีอะห์จอมบิดเบือนอยู่อย่างนี้ตลอด
จอมบิดเบือน
จอมลวงโลก
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามีความชั่วนั่นแหละแต่ความดีเข้ามากกว่านะอัลลอฮ์เลยตัดสินให้เขาได้เข้าสวรรค์ฉันใดก็ฉันนั้นในยุคซาลัฟเนี่ยมันจะมีกลุ่มบิดเบือนเพี้ยนหลงผิดไม่อยู่ในอาลิสซุนนะห์เนี่ยนะก็มีไม่ปฏิเสธเราบอกไปชี้แจงไปหลายรอบแล้วแต่ชีอะห์ที่บิดเบือนเนี่ยไอ้อ้วนเลยอาจารย์อามีนว่าไม่อ้วนจริงหรือเปล่านะไปว่าเขาไอ้อ้วนอาจารย์
อ้วน อ้วนหน้าอ้วน
เนี่ยแหละ <laughs> ไปเอากลุ่มที่บิดเบือนในยุคสลัฟมาเป็นตัวชัวร์เนี่ยยุคสลัฟเป็นงี้เองเหรออัลลอฮฺอักบัร
นั่นน่ะสิ
ไม่จะว่ายังไง
ไม่รู้จะว่ายังไง
ใช่ไหมอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเราเรียนรู้การใช้เหตุผลให้ดีเราจะได้ไม่หลงผิดไปกับพวกนี้
คือ พี่น้องตั้งคำถามเรามาว่า อยากจะให้เราพูดถึงความเป็นสลัฟในแต่ละมุมแต่ละมุมเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้อง สำหรับในแง่มุมของแนวทางต่างๆจุดยืนต่างๆเราได้สรุปกันแล้วว่า สลัฟเนี่ยเอาเฉพาะในยุคสลัฟเนี่ยกลุ่มที่เกิดขึ้นมาและยังเป็นกลุ่มที่มีอยู่ถึงทุกวันเนี่ย เป็นกลุ่มที่มีถึงทุกวันเนี่ย มีใครบ้าง
อืม
ขอเท้าความอีกนิดนึง
อืมครับ
ขอเท้าความใหม่ให้พี่น้องเข้าใจอย่างเช่น กลุ่มหนึ่งที่สลัฟต่อต้านและสลัฟถือว่าต้องทำสงครามเลยนะนี่ในทัศนะสลัฟ ก็คือพวกคอวาริจ พวกคอวาริจ
อืม
พวกนี้เกิดขึ้นในสมัยของท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบ
อืม
มีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกคอวาริจเนี่ยกีลาบุนนาร์
อืม
คอวาริจเนี่ยเป็นดังสุนัขในนรก ใช่ไหมยักตุลูนะอะฮ์ลัลอิสลามวะยะดะอูนะอะฮ์ลัลเอาซานพวกนี้นี่ฆ่ามุสลิมกันเองแต่กับพวกที่บูชาเจวิตชอบไปสันติภาพด้วย
อาจารย์ผมสนับสนุนเสริมหะดีษที่อาจารย์อามีนยกมาท่านนบีได้บอกไว้ในหะดีษหนึ่งว่าพวกคอวาริจเนี่ยจะมีถึงวันกิยามะฮ์
ใช่ใช่ใช่
จะมีกลุ่มพวกนี้จนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์
ใช่ และลักษณะของคอวาริจนี่คือ ก็ด่าทอซอฮาบะห์บางคน
อืม
ตัดสินว่าท่านอาลีบินอบีตอลิบท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานเป็นกาเฟร
อืม อืม
สองคนนี้เป็นซอฮาบะห์ นี่คือคอวาริจนี่คือพวกที่หนึ่งและกลุ่มนี้ก็มีอยู่จนถึงทุกวันนี้ลักษณะของกลุ่มนี้มี
ฆ่ามุสลิม
อาจารย์ชริฟผมไม่อยากจะจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าพูดแล้วมันยาวอุลามะ อะลิซุนนะห์เราโดยเฉพาะอุลามะอาวุโสในประเทศซาอุดีหลายท่าน
อืม
บางท่านเนี่ยมองว่าขบวนการก่อการร้ายในยุคปัจจุบันหลายกลุ่ม ที่ทำกันในนามอัลกออิดะห์ที่ทำกันในนามนู่นนามนี่เนี่ย
อืม
หลายกลุ่มเข้าข่ายเป็นคอวาริจ
คือฆ่ามุสลิมด้วยกันเอง
ฆ่ามุสลิมด้วยกันโอเคตัวของอุซามะห์บินลาเดนเนี่ย
อืม
ที่พี่น้องเคยได้ยินตามข่าวเนี่ยเราไม่เจอหลักฐานนะว่า ตัวแกจุดยืนแกยังไงเพราะว่ามันคลุมเครือมากว่าอันไหนของจริงอันไหนคลิปปลอมอันไหนแถลงการจริง
เราไม่รู้เอางี้ดีกว่าจบ
เราไม่รู้แต่ว่าคนรอบข้างแกในหลายคนชัดเจนอาจารย์ชริฟ
ว่า
อย่างเช่นถ้าพี่น้องเคยดูข่าวเคยได้ยินไหมที่นักข่าวบอกว่าคุณหมอไอมานซาวาฮิรีอะไรเนี่ยคนเนี้ยเคยได้ยินชื่อคนนี้ไหม
ทำไม ทำไมอ่ะ
คนนี้นี่เขาขายคอวาริจชัดเจน
คือฆ่ามุสลิมด้วยกันเหรอ
ตัดสินฮามาสกาเฟรมุสลิมนู่มุรตัดมุรตัดมุรตัดไปหมด
โอ้โห
ไม่ต้องกับตัวเองกาเฟรหมด
อุ้ยไม่ได้อย่างนี้
เนี่ยนี่ก็มีอยู่แล้วก็คอวาริจนี่จะชอบล้มผู้นำไม่ยอมรับรัฐบาลอิสลามอยู่ในดาวละห์อิสลามอยู่ในรัฐอิสลามไม่ได้
นี่อุลามะอะลิสุนนะห์ไม่เป็นอย่างนี้
จะไปแยกไปตั้งต่อต้านผู้นำหาเรื่องฆ่านู่นฆ่านี่ถล่มนั่นถล่มนี่
อันนี้คือกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มคอวาริจ
คือถ้ากลุ่มนี้มันไม่มีแล้วเราคงไม่พูดนะแต่ท่านนบีบอกจะมีถึงวันกิยามะฮ์กลุ่มนี้พี่น้อง
ใช่แต่มันมี ใช่และกลุ่มนี้มีเอาอย่างนี้พี่น้อง ผมไม่อยากจะพูดตรงๆนะแต่พี่น้องคิดเอาเองผมพูดเป็นไหนว่า
ก็ ครับ
มีหลายกลุ่มแม้กระทั่งในบ้านเมืองเราในประเทศเราเนี่ย
ครับ
ต้องการที่จะสู้เพื่อบางสิ่ง
อืม
แต่ยอมที่จะใช้ความรุนแรงฆ่าแกงระเบิดไม่รู้อะไรมั่วไปหมดและอ้างอัลลอฮ์อ้างรอซูล
คืออาจารย์ขอว่า
ฆ่าผู้บริสุทธิ์นี่แหละลักษณะคอวาริจไม่ว่าจะชนชาติไหนก็เป็นคอวาริจได้หมด
กลุ่มคอวา อาจารย์กลุ่มคอวาริจที่มีในสมัยคอลีฟะห์สมัยซอฮาบะห์ลูกศิษย์นบีเนี่ยเขาอ้างอัลลอฮ์อ้างรอซูลทั้งนั้นแหละ
ใช่ ใช่
โอ้อาจารย์เขายกกุรอานมา
ลาฮุกมุนอิลลัลลอฮ์เขาบอกว่าไม่มีข้อตัดสินใดเว้นแต่อัลลอฮ์จะเป็นผู้ตัดสินอาลีจึงมุรตัด
ใช่ไหม เขายกกุรอานทั้งนั้นแหละอาจารย์
ใช่ไหม คือท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านอิบนุตัยมียะห์ใครต่อใครบอกว่าคอวาริจเนี่ยเขาจริงใจกับอัลลอฮ์มาก
จริงใจผมบอกแล้ว
แต่จริงใจตีความกุรอานผิดตีจริงใจจนกระทั่งคนอื่นเลวหมด
เนี่ยท่านพี่น้องเนี่ยเราได้รับบทเรียนนะ
เนี่ย นี่คือคอวาริจ
เดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งเราไหนๆอาจารย์พูดมาให้พี่น้องได้รับบทเรียนด้วยว่ากลุ่มคอวาริจเนี่ยมีความจริงใจกับศาสนาของอัลลอฮ์ผมเคยยกตัวอย่างท่านพี่น้องแล้วใช่ไหม ว่า กลุ่มคอวาริจเนี่ยท่านนบีบอกไว้เลยจะละหมาดอย่างมากมายถือศีลอดทำความดีอย่างมากมายแต่คนพวกนี้คือนั่นแหละเป็นสุนัขในนรกอย่างที่บอกเขามีความจริงใจในศาสนาอย่างมากแต่มันเป็นความจริงใจที่ไม่ตรงกับแนวทางสลัฟเห็นไหมท่านพี่น้องจบไหม
อืม
ท่านพี่น้องเพราะฉะนั้นคำว่าจริงใจรู้สึกดีรู้สึกจริงใจรู้สึกเคร่งรู้สึกขลังเนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานไม่ได้เลย เป็นหลักฐานไม่ได้เลยความรู้สึกเคร่งความรู้สึกวาเราะท่านพี่น้องวาเราะเคร่งขึม ขลังในตัวเองอ่ะ เป็นหลักฐานไม่ได้จนกว่าจะเอาความรู้สึกเคร่งขรึมขลังอะไรเนี่ยนะ
ไปเช็ค
ไปเช็คกับชาวสลัฟก่อน
อืม
ชาวสลัฟอุลามะอะลิสซุนนะห์ในยุคสลัฟเนี่ยว่าความเคร่งความ ขรึมความขลังของเราเนี่ยที่ในเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมันตรงกับสลัฟหรือไม่ถ้าตรงอัลฮัมดุลิลละห์ดีทำต่อไปแต่ถ้าไม่ตรงเลิกเคร่งได้แล้ว เลิกจริงใจอ้างว่าจริงใจได้แล้วเลิกเคร่งเลิกขรึมเลิกขลังได้แล้วให้ไปทำแบบสลัฟทำ
อืม
ถึงแม้ว่าสิ่งที่สลัฟทำเราจะไม่เรียกว่าเคร่งก็ตามสมมุติเราจะไม่เรียกว่าเคร่งนะแต่ถ้ารับนะดีที่สุดแล้วก็เกิดท่านนบีรับรองแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเอาอารมณ์ส่วนตัวเอาความรู้สึกดีส่วนตัวขอย้ำนะพี่น้อง เอาความรู้สึกดีส่วนตัวไม่ได้ผมเนี่ยคุยกับอาจารย์อามีนเสมอ
อืม
คนที่กำลังเคลิ้ม ในอุดมการณ์นะท่านพี่น้องอุดมการณ์ที่ผิดมันเหมือนกับคนที่ติดยา
อืม
แรกๆเนี่ยยังไม่รู้ว่ายานี่มันเป็นยาอะไรแต่เวลาไปลองแล้วเริ่มติดใจอาจารย์เริ่มติดใจ เริ่มติดใจเวลาเริ่มติดใจ เสพแล้วมันรู้สึกเคลิ้มมีความสุข เสพหนักเข้ามีความสุขเห็นดาวเห็นเดือนมีความสุขทีนี้ถ้าใครจะไปขัดขวางเขาจากความสุขอันนั้นเขาจะเริ่มต่อต้านเขาจะเริ่มฆ่าเขาจะเริ่ม
อืมใช่ใช่
เอาดาบเอามีดมาแทงเอาปืนมายิงแล้วเพราะไปขัดขวางเขาจากความสุขทำให้เขาลงแดงไง
อืม
ผมกำลังจะเปรียบเทียบว่าคนที่กำลังเคลิ้มกับอุดมการณ์ผิดๆเนี่ย ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าอุดมการณ์นี่มันผิดเวลาไปเคลิ้มหนักเข้าหนักเข้าเหมือนคนติดยาทีนี้ใครจะไปว่าอุดมการณ์ที่คุณเชื่ออยู่มันผิดนะเริ่มต่อต้านอาจารย์
เริ่มต่อต้าน
เริ่มต่อต้านเริ่มไม่ลงแดงว่าไม่ได้ยังไงมันต้องถูกเชื่อมาต้องนานใช่ไหมเริ่มต่อต้านไปเคลิ้มเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องความเคลิ้มความรู้สึกดีเป็นหลักฐานไม่ได้ ขอย้ำอีกทีนะความเคลิ้ม ความรู้สึกดีกับอุดมการณ์หนึ่งอุดมการณ์ใดความเชื่อหนึ่งความเชื่อใดหรือแนวทางหนึ่งแนวทางใดเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นหลักฐานไม่ได้ ต้องเอาแนวทางนั้นนะกลับไปสู่ว่าสลัฟว่าเขามีแนวทางนั้นหรือเปล่ากลับไปหายุคสลัฟย้อนกลับไปหาต้น ย้อนกลับไปมากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น นี่คือสูตรของชาวสลัฟกลับไปหาต้นกำเนิดของอิสลามให้ใกล้ยุคนบีใกล้ยุคซอฮาบะห์มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแต่ว่าถ้าจะกลับไปไม่ถึงกันนะให้อยู่ใน300ปีแรกยุคสลัฟเนี่ยแหละ
อืมใช่
จะสลัฟยุคไหนกันนั่นแหละดีที่สุดที่นบีรับรองนั่นแหละนะครับแต่ดีที่สุดดีสุดๆเลยดีที่สุดเลยเบสก็ดีที่สุดเลยก็คือหัวหน้าสลัฟคือบรรดาซอฮาบะห์
อืม คืออาจารย์ชะรีฟแล้วที่มันคือคอวาริจเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะท่านอาลี ไม่พอใจท่านอาลีอีกพวกหนึ่งเหมือนกันสลัฟก็บอก คือลงคลองทั้งคู่อีกพวกหนึ่งเกิดขึ้นจากท่านอาลีเหมือนกันชีอะห์
ถ้าอาลีไม่ผิดนะ
ท่านอาลีไม่ผิดคือหมายถึงว่าคอวาริดเนี่ยเคยอยู่กับอาลีแหละตอนหลังแค้นอาลี อ้างว่าอาลีทรยศต่อแล้วแยกตัวไปชีอะห์นี่ก็เคยอยู่กับท่านอาลี
อืม
แล้วก็จะอยู่ต่อไปตามที่มันอ้างพอคอวาริดแยกตัวไปแค้นมึงทรยศต่ออาลีเราต้องยิ่งรักอาลีมากขึ้น
อืม อืม
รักจนเลย
รักจน
รักจนเลยเถิดถล่มซอฮาบะห์คนอื่นมุรตัดหมด เพราะ
อ๋อ
ที่นี่อาจารย์ชริฟกรณีของชีอะห์เนี่ยไม่เคยมีซะลัฟ และไม่เคยมีอุลามะอะลีซุนนะห์หลังยุคซะลัฟมาเลยบอกว่าให้สมานฉันท์กับชีอะห์ได้โดยเห็นแก่ความเจริญโดยเห็นแก่นู่นแก่นี่
เหมือนกับ
ไม่มี นี่ร้ายแรงมากเลยนะ
อาจารย์เราถึงบอกไงว่าด้วยเนื่องด้วยเหตุนี้เราถึง
คือกรณีชีอะห์เนี่ยไม่ซะลัฟและหลังคอลัฟในแทบจะเอกฉันท์กันหมด
เนี่ยนะถ้าพี่น้องเราถึงต้องพูดไงว่ากลุ่มอิควานอันมุสลิมูนเนี่ยโดยเฉพาะดร.ยูซุฟกอรดอวีหรือฮัสซันบันนาเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่าเขาสมานฉันท์กับชีอะห์ นะครับ ถึงแม้ว่าตอนหลังเริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มจะกลับลำแล้วดร.ยูซุฟกอรดอวีเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องชี้แจงเพราะเป็นความร้ายแรงมาก
แล้วบรรดากลุ่มคนที่อยู่ในแนวทางนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะได้
ความร้ายแรงมาก
อะไรก็ได้
อาจารย์เดี๋ยวตอนหน้าผมจะถามอาจารย์มีคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มอิควานก็ว่าได้เขาบอกว่าการปฏิวัติอิหร่านอะไร
เป็นการปฏิวัติอิสลามนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก
การ โอ้โหการปฏิวัติอิหร่านที่โคเมนีอ่ะคือการปฏิวัติอิสลามเดี๋ยวอาจารย์อามีนจะมาตอบคำถามว่าการพูดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไงการพูดอย่างนี้
เนี่ยไอ้ควานไทยพูดนะ
นี่อิควานไทยพูดนะประเทศไทยเดี๋ยวถ้าพี่น้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะอาจารย์อามีนจะมาวิเคราะห์คำพูดเนี่ยการปฏิวัติอิหร่านคือการปฏิวัติอิสลามนะครับจากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์